อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ไป บัดที่นี่พ่อทองแล ตามพ่อทองแลมา สิพาไปถามความฝัน แม่ไหว ฝันปานจับวาง ชนิดว่าตัวเดียวโดดๆ เนาะครับเนาะ คืนหนึ่งมาบอกสองเที่ยนี่ครับเนาะ นี่ เดี๋ยวสิไปหาแม่ไหว แม่ไหวนะครับเนาะ เพิ่นฝัน สิไปถามความฝันให้ท่านผู้ชมได้ปึ้ง สวัสดีครับแม่ไหว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ไหวนะครับ
ค่ะ
คุณแม่ครับ ลองเว้าความฝันเบิ่งว่า ได้ยินว่าแม่ฝันนี่ ก็ฝันมาตลอดนี่ สิก็สิเข้าตลอด ลองเว้า แต่จังใดจังฝันว่าจังใดครับ เว้าความฝันให้ฟังหน่อยครับ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ครับ
ฝันว่า คิดไปเห็นปู่ย่าตายาย
โอ้
เออ เห็นปู่ย่ามาเบิ่งลูกปู่ย่าแล้วก็ไปนอนฝัน ฝันว่าเพิ่นมาบอก
ครับ
164
164
164 เออ แล้วก็โดน บัดนี้ก็เลยความฝันอีก เพิ่นก็มาบอกอีกตัวเก่า มาย้ำอีก 164 อย่าลืมเด้อ
ภายในคืนเดียวกันนี่บ่ครับ
คืนเดียว นี่นะ มื้อคืนนี่
โอ้ ครับผม
มื้อคืนนี่เด้
มื้อคืนก็มาบอกอีกว่าแม่
นั่นแหละ มื้อคืนนี่เด้
ฝันมื้อคืน เพิ่งฝันมื้อคืนนี่ครับท่าน พอดีเฮามาพอดี
ฝันมื้อคืนนี่แหม่
โอ้
จังหวะนี่ครับ
ผู้เก่าบ่ ผู้เก่าบ่ที่มาบอก
กับผู้เก่า
เป็นผู้ชาย
ผู้เก่า
ก็บ่รู้ว่าผู้ชาย
เป็นบรรพบุรุษ
เออ
เพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นไป ก่อนเพิ่นสินอนฝัน เพิ่นไปเบิ่งบรรพบุรุษ คือเบิ่งรูป เพิ่นคิดไปเบิ่งไปคิดไป ท่านผู้ชม แล้วก็ไปนอนฝันติ
ไปนอนฝันนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยมาบอก
โอ้
เออ 164
164
เออ เพิ่นก็มาบอกอีก ก็ตัวเก่า
โอ้
สองเที่ยว
คืนหนึ่งนี่
คืนหนึ่งนี่สองเที่ยว
มาบอกสองเที่ยวครับท่านผู้ชม บอกตัวเดียวนี่แหละ 164 นี่แหละครับ
164 ตัวเดียว
ตัวเดียวโดดๆ เลยแม่
เออ ฝันคัก
ท่านผู้ชม อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ นี่แหละครับ
แม่ฝันช่วงจักโมงนะครับ ประมาณตี
ป้าก็บ่รู้ ก็สิเที่ยงคืนไปพี้ล่ะ ค่อนสิแจ้งพี้ล่ะ
โอ้ ช่วงตี 3 ตี 4
ตี 4 พี้ล่ะ ตี 3 ตี 4 พี้ล่ะ
ครับ
ถ้าฝันช่วงนี้ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชม
เออ นี่ล่ะ
ช่วงตี 3 ตี 4
เออ นี่ล่ะเขาฝัน
นะครับท่านผู้ชม
แม่นอยู่
164 นะครับ
164 เลขงามเลยครับท่านผู้ชม สวยครับ 164
64 นี่ตรงกับเลขไอ้อายุไอ้พ่อใหญ่หมานไหม
อ้าว
นั่น
เสียชีวิตไหม
พอดีเลย
พอต้องแล
พ่อใหญ่หมาน 64
เออ เห็นว่าเพิ่นเสียไปตรง โอ้
ไปออก 64 ไปออกเลขลาว บ่แน่เลย อาจจะมา
เออ
เลขก็ได้เด้ครับ
คือ
มาบอกสองเที่ยวนี่
คือเพิ่นเว้าไป เพิ่นเว้าความฝันไป เพิ่นก็น้ำตาไหลไปครับ เพราะว่าเพิ่นเบิ่งบรรพบุรุษ เพิ่นคิดฮอด หรือจังใดก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ แต่ว่ามานอนฝัน
ฮอดปู่ฮอดย่าฮอด
ทีนี้เอาไง เดี๋ยวจะให้แม่ไหวนี่เล่าความฝันเลยเด้อ ตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ฝันเจ็ดก็ตัวนี้ล่ะ มันเป็นที่มาที่ไปจังได แม่เล่าให้ฟังแหน่ ที่มาที่ไปแต่แรกเลย
ที่แรกนี่
ที่แรก
เออ เอา บอกเพิ่น
ก็ลุกมา แล้วก็มาเข้าห้องน้ำไปแล้วก็ไปเบิ่งรูปปู่กับรูปย่า มาเบิ่งแล้วก็เลยคิดต่างๆนานาว่าคือจั่งเป็นจั่งใด
ครับ
ทำไมบ่มีเงินมีทองแท้ ก็เฮาก็คิดเว้าไปนี่ล่ะ
คือน้ำมันลำบากมาถูกมายากแท้
เออ ลำบาก เฮาก็เว้าไปนี่ล่ะ ไปนอนมาหลับไป บัดทีนี้เพิ่นก็มาบอก 164
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว บัดนี้อีกก็โลนนอนไปอีกก็มาบอกตัวเก่า
ตัวเก่า
เหลือเชื่อเนาะ
แต่ว่าบ่เห็นหน้าเห็นตา ได้ยินแต่เสียง
โอ้ ครับ
ช่วงประมาณตี 3 ตี 4 นะครับ
แต่ว่าแม่ได้ยินเสียงนี่ก็คือเสียงคล้ายๆผู้ชายบ่หรือผู้หญิงบ่หรือ
บ่ ผู้หญิงคือผู้ชายนี่ล่ะ
โอ้ 164 ตรงๆเลย แม่ไหวว่า
งามนี่เลขตัวนี้เนาะ
เลขงามเนาะ
164
เลขงาม
ตัวเดียวโดดๆเลยหายากเด้
ที่นี่มื้อคืนก็ฝันอีก
ก็ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ โอ้
ฝันเมื่อคืนนี่เด้
สดๆร้อนๆเลยตอนนี้แม่
สดๆร้อนๆ
ฝันเมื่อคืน
สดๆร้อนๆเลยตอนนี้
สดๆร้อนๆเลย
คำเบิ่งฮ้อนๆอยู่นี่
นะครับ
ยังอายทวนๆอยู่ไหมอ่ะ
สดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะ กับความฝันแม่ไหวนะครับ ซึ่งแบบว่า
ฝัน
ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน
บ่
ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน ซึ่งแบบว่าจนขนคิงลุกหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
นี่ล่ะ
ขนคิงลุก
บ่แม่นปวดท้องบ่
บ่ บ่
ติดตา
บ่ สิเขียนอันนี้ไปเลยไป เลขที่มีศูนย์
เออ นะครับ
อันเลขที่
ก็ท่านผู้ชม นี่นะครับ คือแม่ไหวว่าฝันแบบนี้ไม่เคยฝันมาก่อน จู่ๆมาบอกจักเทียก่อนแม่
สอง
บอกสองเทีย
สองเทีย
แสดงเพิ่นย้ำ เพิ่นย้ำ เพิ่นมั่นใจ
เพิ่นย้ำจะลืมบ่
ย้านลืมบ่
164 เพิ่นสิบ่ให้รางวัลที่ 1 เฮาบ่แม่
จักแล้ว
ท่านผู้ชมครับ ถ้าได้รางวัลที่ 1 หมู่เจ้ามาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เออ โอ้ ขนลุกเนาะพี่เนาะ เห็นฝันแบบนี้ขนลุกได้แม่
คันได้รางวัลที่ 1 หรือว่าได้โชคได้ลาภนำป้าเพิ่นนะครับ กะนี่ครับ กะ
จัดได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น ฝากไว้เพิ่นใส่นำเลยเด้อครับ
มาเพิ่นใส่น้ำหนักสีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนี่ย
สินน้ำใจเล็กๆน้อย
เรื่องความฝันนี่ตีออกมาแบบนี้
ผู้ฝันแม่นกับแม่นยังคักเด้
อันนี้เอาไง ความฝัน เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนมันตีไม่แล้ว เดี๋ยวให้แม่ไหวจับโซ่เลยนะครับ คืออาจารย์เลื่อนเขียนให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในความฝันบอกว่า 164 นะครับ แต่ถ้าผีบอกนี่ว่าเป็นศูนย์เนี่ย
604
เออ
ที่ว่าเขาว่าผีบอกคนคนบ่ขึ้น
ผีบอก
ผีบอกคนคนบ่ขึ้นท่านผู้ชมนะครับ แม่ไหวโชว์เลยนะครับ นี่ครับ
164 แล้วก็ 604 ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม 164 604 ครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ
164 604
604 นะครับท่านผู้ชม
164 604 โอ้
ท่านผู้ชมก็
เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 ตัวนี้ คันเอาต่อกัน
ก็รางวัลที่ 1 แล้วพ่อ
อุ้ย งามตัวละ
แม่นท่านผู้ชม
เลขงาม
164 604
นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็ตามนั้นนะครับ กับที่แม่ไหวฝันเนาะ
อ่ะ ตามนั้นนะครับ
เออ แม่ไหวแล้วฝันแบบว่า คือบ่เคยฝันแบบนี้มาก่อน แม่เอาลงอะไรแม่ บ่เคยฝันแบบนี้มาก่อนท่านผู้ชม เออ ผู้แม่ก็ว่า ยังไงมาฝันมาย้ำบอกสองเทียพุ่นแม่
บอกสอง
โอ้ บอกสองเทีย บอกคักๆ นั่นบ่แม่ไหว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิดว่าผู้เพิ่นมาให้ ผู้เพิ่นมาเข้าฝันมาบอก เพิ่นสงสารแม่ไหวเนาะ
ก็สิสงสารตัวเนาะ เพิ่นก็จ่มปากจ่มคำไปเทิงน้ำตาไหลไปนำแหม
เออ บัดนี้คันแม่นเพิ่นสิบอกทีเดียว เพิ่นย้านไอ้แม่ไหวหรือป้าไหวนี่บ่
จำบ่ได้ติ
บ่มีความจำหรือว่าจำบ่ได้
ครับ ครับ
เพิ่นเลยมาย้ำอีก
มาย้ำ
ครับ
มาย้ำตั้งสองครั้ง สองครั้ง สองเทื่อนะครับ ในความฝัน ในความฝันท่านผู้ชม
แม่น
ครับ
แล้วอาจารย์เลื่อนตีไปไหนก่อน
ตีไป 604
604 กับ 164 เห็นปะ
164 ตรงๆ ตรงๆ ของเขาฝัน ไล่ลงมานี่ บรรพบุรุษนี่เป็นศูนย์
อืม
น้ำนี่น้ำสี่
น้ำสี่
อ๋อ นั่น ผู้หญิงน้ำสี่
สี่เลย
มีนักตีความฝันพร้อมครับ
นี่ครับ ประมาณนี้
ผู้หญิงนี่น้ำสี่เนาะ บรรพบุรุษนี่น้ำศูนย์นะครับ ผมตีไป อาจารย์เรียนนะ
แม่ได้ยินบอกว่า 164 แล้วบ่ดำซ้ำ บอกสองเทื่อพร้อม ย้ำพร้อม เออ
บอกสองเทื่อครับ
ป้าเพิ่นมาแก้ความฝัน คล้ายๆ กับว่ามันมีเหตุบังเอิญเด้ เพิ่นแก้ความฝันบัดนี้หมอหนึ่ง หมอหนึ่ง เอ้า อวยหน้าใส่
เออ
ไหน
นี่
โอ้ ท่านผู้ชม
แปลว่าจั่งใด
เอ้า คันแก้ความฝันใส่หมอหนึ่งนี่มัก
เอ้า
สิเข้า
มักสิเข้าเด้
เอาแล้ว
เอาแล้ว บัดนี้ท่านผู้ชม
ไปเบิ่งหมอหนึ่งทำไม เบิ่งหมอหนึ่งบ่นี่
ไปเบิ่งอะ ไป พอไปเบิ่งนะ
โอ้
เพราะว่ามักเบิ่งมันบ่
ไปเบิ่ง เอา คือว่าหมอหนึ่งเนาะ
แม่น
เออ
หมอหนึ่ง
หมอกันหนึ่งบ่
เออ หมอหนึ่ง
นะครับ น้องแม่ไหวเนาะ เดี๋ยวขอขอบคุณแม่ไหวนะ
อ่ะ หมอหนึ่งก็คือหมอหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะ
ซึ่งมาบอกความฝันแล้วว่ามาย้ำว่า 164 แล้วคือฝันเมื่อคืนสดๆ เลยดิ
สดๆ ร้อนๆ เลย
สดๆ ร้อนๆ เลย ฝันเมื่อคืนสดๆ ร้อนๆ แล้วก็ย้ำมาบอกว่า คือ 164 ครั้งแรกก็ฝันก็นอนไปก็บอกว่ามาย้ำอีก 164 ตัวเดียวโดดๆ เลยแม่ไหว บ่มีตัวอื่นเลย จบเลย
บ่มีตัวใด
นี่ล่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมนะครับ
โชคลาภใหญ่
โชคลาภใหญ่มาถึงท่านผู้ชมแล้วนะครับกับแม่ไหวให้โชค
จังหวะ หนุ่มอามพามาพอดีมาถึงช่วงกับจังหวะความฝัน
ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีเลยเนี่ย
แม่นท่านผู้ชม ผมก็ขนลุกตั้งแม่ไหวดินะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้มาแล้วที่อาจารย์เลื่อนแปลมาแล้วว่ามี 604 กับ 164
164
กับเลขแม่ไหว เพราะว่าถ้าคนตายมาบอกนี่มันจะเป็นศูนย์ เออ คนตายก็คือศูนย์
ใช่
มันว่าแม่ไหวว่ะ
นี่นะครับ
บรรพบุรุษที่เพิ่นตายแล้ว
นี่นะครับ เลขฝันแม่ไหว
มีน้ำศูนย์
นะครับ
นี่นะครับ
ท่านผู้ชม
164 นี่มาบอกตั้งสองรอบ คืนเดียวบอกสองเทื่อนะครับเนาะ เบิ่งรูปบรรพบุรุษจ่มปากจ่มคำไปน้ำตาไหล เพิ่นอาจสิสงสารหรือว่าให้เป็นทุนเป็นฮอน ให้เป็นโชคเป็นลาภ 164 604 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลื่อนฟังแล้วเบิ่งเท่านั้นนะครับ
สิให้แม่ไหวสิน้ำใจเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวผมสิพามาให้เพิ่นโดยตรง ถ้าผู้ใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งกับแบ่งน้ำนองแน่นอนแน่ เพิ่นก็บอกแนวทางไว้แล้ว
โอ้
เพราะว่า
นะครับ
ป้าไหวนี่เพิ่นฝันแม่นดู
เพิ่นฝันแม่นดู
เพิ่นบ่มีทุนมีฮอนสิไปซื้อลงทุนนะ
บ่มีทุนสู้ต่อแล้ว
แม่น
แม่นนะครับผมเนาะ
ซ้ำเพ่งปู่ขุนหาญต้น
โอ้ครับ มันเป็นจังหวะพอดี
ครับ ผู้ใดได้โชคได้ลาภ
เอาเลขรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่
ครับ
16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 เท่านั้นครับ เอารางวัลที่ 1 ออกมาแล้วครับ เลขฝันแม่ไหว
แม่เป็นแม่
164 604 ฟังอีกครั้ง 164 604 รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2566 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้น
ของอุ๋งอาย
นะครับเนาะ
อุ๋งอายต้องเรียก
ครับ ท่านผู้ชม ที่นี่ก็อาจสิขอลาท่านผู้ชมไปนะครับเนาะ
ที่เด็ก
เอา
ตระกูลดวงจันทร์
นี่ก็มาสู้เลกันอยู่ด้วยครับ แต่พอหลานเพิ่นนี่
แม่ป้าผม
แม่ไหว เอาสินะแม่ไหวเนาะ เอาสินะแสดงว่าก็ถือค่อนข้างว่าความฝันเป็นแม่ฝันดูบ่
ครับ
แบบนี้
บ่ บ่
บ่เคยฝันมาก่อน
บ่เคยฝันเลย ตอนนี้ล่ะมา
มันโดนเทีย
เข้าพรรษานี่ล่ะมา เก็บดอกไม้เฮ็ดไปทุกแนว
โอ้
เพิ่นจมปากจมคำ
ขึ้น
เก็บไปจมปาก
เลขมักสิมาเข้า
มันฝันเป็น
นี่แหละ ผู้จังซี่
เลยนะ ธรรมดามันสิฝันเลื่อนลอยบ่ฮู้โตอีหยังอันนี้
แม่นอยู่ บัดฝันจริง
เป็นการเป็นงานเลย
โตเลย
เป็นโตเลย
ฝันเห็น เน้นมาบอก
เน้นจนจำได้เนาะ
โอ้
164
ชัดเจนครับ
จำได้
จำจนบ่หาแต่เขียนอยู่ในสมองไปจำ
บ่หาเขียน บ่ บ่
จำได้อย่างคัก 164 บ่นะครับท่านผู้ชม
อาจจะมีเสียงพูดแทรก
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
บางครั้งหมดผมก็สิดีใจนะครับ ตื่นเต้นในความฝันของป้าเพิ่นเนาะครับท่านผู้ชม ก็ต้องกราบขออภัยเวลาเสียงรบกวนกันแทรกกันหลายหลายช่องนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
กราบขออภัยด้วยนะครับ
เอาตามนั้นดีกว่านะพ่อเนาะ
แม่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมแล้วถ้าเขานะ ตรงๆนะ แม่เตรียมเลยครับแม่นะ นะครับผมเนาะ ท่านผู้ชมครับ เอาตามนั้นนะครับ ที่ความฝันของแม่ไหวนะครับ แล้วก็เลขคำนวณพ่อเลื่อนนะครับ ก็เอาตามนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ กดติดตามด้วย เป็นกำลังใจให้หนุ่มอาร์มคนเดิม และมาวินชาแนลทองแหล่คนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆรวยๆนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับ เฮงๆรวยครับผม สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบ
ครับ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณ
อยู่หน้าหมอหนึ่งครับ เขาแน่นอน ชัวร์ปัก
นี่ครับ ที่มื้อนี้นะครับเพิ่นเสียสละเวลานะครับ มาให้เลขคำนวณแล้วก็เลขฝันเล่าสู่พี่สู่น้องเอฟซีทางบ้าน ให้ได้เป็นแนวทางเพื่อไปร่ำไปรวยนำกันนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปกับช่องน้องบามคนเดิม มาวินชาแนล พ่อทองแลคนเดิมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ โชคดีปังๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ คิดสิ่งใด อยากได้สิ่งใดก็ให้ได้ดังใจสมปรารถนาทุกท่านทุกคน เดินทางไกลๆ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โชคดีครับ
โอเคครับ
อ่ะ พ่อทองแลลามั่ง ปล่อยให้เขาลาไปละ ลาเอ๋ยลา ขึ้นต้นละเป็นลำไม้ไผ่ก็เหลาลงไปกลายเป็นหีบปิ้งปลา เอ้า ท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อทองแลคนเดิมมาหาพี่ชายอาจารย์เลื่อน กับพี่นางเนาะครับเนาะ เพิ่นให้โชคให้ลาภ
พ่อเว้าผิด
ว่าจั่งใดก็
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นเอียงก่อน
เป็นลำไม้ไผ่
ไปเจอเอียงก่อน
ไปเจอปิ้งไก่
อยู่ในบ่องกัญชา
<laughs> เอาครับ หนุ่มอาร์มแซวนะครับเนาะ เอาเท่านี้ละ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองแลคนเดิม สิพาหมู่เจ้าไปหาขอโชคขอลาภ ผู้ใดฝันแม่นปานจับวาง อาจารย์ใดดีๆ ผีหม่องใดหลายๆ ดูๆ ให้เลขเป็นแม่น เดี๋ยวพ่อทองแลพาลุยนะครับเนาะ เอาเท่านี้ละ ว่าสิมาหาแม่ปานก็จะว่าจังใดบุ ถ้าเดือนพ่อทองแลก็บ่ได้ไปถามเพิ่น คันอยากเบิ่งแม่ปานก็เบิ่งช่องมาวินกับหนุ่มอาร์มคนเดิม พ่อทองแลบ่ได้ถ่ายทำ คาแต่คุยกันอยู่ เอา คำนี้แหละครับ อย่าลืม อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ หมู่เจ้า ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมือมาได้แก้วมณี ตื่นขึ้นมาวันที่ 16 สิงหา ให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภใหญ่กับเลขฝันแม่ไหวกับเลขคำนวณพ่อเดือนนะครับเนาะ มื้อนี้พอส่ำนี้ละ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ สวัสดีครับหมู่เจ้า สวัสดีอาจารย์เลือด สวัสดีครับ อาจารย์ แม่ไหวครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ไป